สวัสดีครับ สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะฮะ นายโด้คนบ้าเบ็ดครับผม วันนี้จะมาทำคลิป ตีเหยื่อปลอมฮะตกปลาช่อนปลากระสูบ ปลาล่าเหยื่อแหละ ไม่รู้ว่าจะหมานหรือเปล่านะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปแบบจริงจังมานานนะฮะ วันนี้ก็จะทำคลิป ออกมาเรื่อยๆให้ นาๆเพื่อนๆได้ดูนะฮะ วันนี้ก็จะใช้เป็นเหยื่อยางนะฮะ เหยื่อก็หลากหลายรูปแบบนะฮะ มาดูกันว่า ปลาจะกัดเหยื่ออะไรดีนะฮะวันนี้ เนี่ยเราก็มาถึงหมายแล้วฮะ หมายก็เป็น ห้วยคลองนะฮะ เวลาไม่เยอะนะฮะเราต้องรีบ ทำเวลาในวันนี้ ขอให้มีตัวมากัดนะฮะ <laughs> ถ้านาๆท่านใดดูคลิปแล้วก็ ชอบนะฮะก็ กดถูกใจ กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะฮะ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะฮะ โอเคลุยกันเลย อุปกรณ์ก็เป็น คันแอร์เกียร์ท็อปสเน็กเฮดมิกนะฮะของนานิกอามันโด คัน6 ฟุต 8 เวท65ฮะ ลอกก็เป็น คูลาโด MGL สปูนฮะ771หมุนซ้าย สายก็เป็นสายจีน PE 0.8 สายช็อค20 ปอนด์ เหยื่อ ยางบัดดีลัว เบ็ด 1 โอแล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรตะกั่วฟรีจิกหรือเปล่า 3.5 กรัมครับผม โอ้วันนี้เราก็ มาเจอน้าน้อยนะฮะ
จานโด
สวัสดีครับน้าน้อย
โดลอยมาคนเดียวสวัสดีครับ
วันนี้ทำคลิป ครั้งแรก เฮ้ยสูบ เดี๋ยว เอาจริงเหรอ เฮ้ย บอกจะเอ็กอยู่อ่ะ มีเวลาถึงเที่ยงวันนี้
มีนายเอ็กซ์มาแน่ๆไม่รู้นายเอ็กซ์จะตาม
<coughs> รีบมาเลย เฮ้ย เหมือนนัดกันไว้เลย ไม่ได้นัดกันนะฮะ เหมือนเราใจตรงกันเลย ช่วงนี้ก็บรรยากาศ ก็เข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวนะฮะ ลอกก็เพิ่งส่งไปล้างนะ ก็ยัง ไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ ความสุขของนักตกปลา คือการได้ออกหมาย ปลาไม่ได้ ก็ถือว่ามาเสพบรรยากาศ เฮ้ยนั่นคือข้อแก้ตัวนะ ตามจริงก็แห้วเลย โอกาสกัดสูงเลยตรงเนี้ย เดี๋ยวเราต่อให้น้าน้อยนะ กัดไม่โดน น่าจะมีไซส์อยู่ บรรยากาศครับ อ้าวน้ามาไงเนี่ย
โอ้ ใกล้ๆเองครับ
โอ้ยนี่เอา
ใกล้ๆเองนี่เอาแม่กัน
วอผมจะดูน้าตีแล้วผมเบื่อ
เบื่อแล้ว
ผมจะเป็นผู้ชมที่ดี
มาอยู่ใกล้ๆ
น้าน้อยฮะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
SJ Fishing มุกดาหารครับ เสร็จครับไม่รอดแน่ครับโอ้ยโอ้ย
ติด
โอ้ยอุตส่าห์ดันน้ำใส่แน่เมื่อกี้นี่ ใส่นี่ประมาณ ครึ่งโลได้ตัวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวหน่อยว่า
ครึ่งโลหารสอง
เสร็จ ตับ ไม่เอาซะด้วย โอ้ครับผม โอ้มาดูนะฮะเมื่อกี้น้าน้อยสับวืดนะฮะ
อันนี้
ผมจะกลับแล้วก็ มาหล่อให้อยู่ต่ออยู่เว้ย
มันอยู่ข้างในครับผม
<coughs> จัดเลยครับ ดูน้าน้อยส่งสายนะฮะเช็คสาย โอ้โหโอ้โห
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับโอ้โห ได้แล้วครับคนเจิมกล้องให้ผม เฮ้ยหัวเราะอีก
ดูตู้ฟ้า
หัวเราะเหมือนยอดเย้ยแล้วโอ้โหสุด